รู้หรือไม่สัญลักษณ์นี้ คืออะไร วันนี้กิฟฟินมีคำตอบค่ะ ตามมาเลย สัญลักษณ์นี้นะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าแจ้งเตือนเพื่ออะไร อันนี้เป็นการบอกให้เราทราบนะคะว่าตัวเนี้ยถุงลมนะคะสำหรับคนที่นั่งข้างกำลังใช้งาน แต่รู้หรือไม่ว่าสามารถปิดได้ด้วยนะคะ ทำไมเราถึงจะต้องปิดระบบเตือนความปลอดภัยเกี่ยวกับถุงลมนะคะ 1. ถ้ากรณีมีคนท้อง 2. สำหรับติดตั้งเบาะนั่งเด็กเพื่อความปลอดภัย นี่คือเหตุผลนะคะ สาระดีๆ เกี่ยวกับรถของ โตโยต้า รอบหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกับกิฟฟินนะคะ รอบนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย